สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ดร.ภิญโญ รัตนาพันธ์นะครับผมเป็นผู้ก่อตั้ง Thailand appreciative Inquiry Network หรือ AI Thailand นะครับเว็บไซต์ผมคือ aithailand.org นะครับ ชมรมของผมนะครับก็เรียกว่าเป็นของคนไทยทุกคนนะครับตั้งขึ้นมาเพื่อเผยความแพร่ความรู้เกี่ยวกับ appreciative Inquiry คือศาสตร์ที่ว่า ศาสตร์แห่งการ ตั้งคำถามดีๆเพื่อสืบค้นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในองค์กรในตัวตนรอบตัวนะฮะเพื่อเอามาขยายผลสร้างสิ่งดีๆขึ้น ให้กับตัวเองในสังคมนะครับแล้วก็ เรา mission หลักๆเราเป็นเท่านี้นะครับเราฝึกคนนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า ไม่มีกำลังที่จะไปที่ไหนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้สื่อนะครับที่จะเผยแพร่ความรู้นะครับก็ พอดีวันนี้เป็นวันเขาเรียกวันสตรีสากลนะครับ International Women Day นะครับผมก็เลยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ มาฝากนะครับซึ่งกลุ่ม AI เราก็สนใจปรากฏการณ์เกี่ยวกับผู้หญิงมาสักพักนะฮะเพราะลูกศิษย์ก็เป็นผู้หญิงลูกค้าก็เป็นผู้หญิงเยอะ นะครับ จุดเริ่มต้นของการความสนใจเรื่องผู้หญิงของผมเนี่ยนะครับก็ อยู่ที่ว่าไปเจอ เพื่อนครับเป็นเพื่อนนะครับมีปัญหานะครับนอนไม่หลับนะครับเป็นผู้หญิงที่นอนไม่หลับ นะครับนอนไม่หลับแล้วมีปัญหามากนอนไม่หลับมาเป็นปีๆเลย นะครับ ประมาณนอนไม่หลับนี่เรียกว่าอาการ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ตอนแรกเขาบอกนอนไม่หลับนี่แหละแต่ว่า เป็นประมาณว่าตื่นง่ายนะครับสามีจะลุกเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ตื่นตื่นแล้วก็นอนไม่หลับนะฮะหรือว่าไป รถขยะมาสักตีสี่ตีห้าเนี่ยก็ตื่นตื่นแล้วนอนไม่หลับเป็นอย่างเงี้ยนะครับคือถามว่าหลับไม่หลับแต่ว่ามีอาการตื่นง่าย นะครับก็พยายามไปปรึกษาคนมาเยอะไปหาหมออะไรก็ส่วนใหญ่ก็ได้แค่ยานอนหลับมานะครับ คราวนี้ผมความที่ว่าผมสนใจเกี่ยวกับจิตวิทยาบวกนะครับเกี่ยว AI พื้นฐานมันเกี่ยวกับจิตวิทยาอยู่ละนะครับแต่ว่าเอามาใช้บริหาร ถ้าใครศึกษาศาสตร์นี้เราจะลงลึกเรื่องจิตวิทยาก็เลยลงไปศึกษานะครับว่าไปค้นหาก่อนว่าการนอนหลับคืออะไรนะครับและการนอนไม่หลับคืออะไร นะครับก็ไปเจอคำว่า insomnia insomnia เนี่ยนะครับคืออาการอย่างที่เพื่อนเพื่อนผมเป็นนะครับก็คือเป็นอาการตื่นง่ายนะครับ ชาวบ้านเขาหลับอยู่เนี่ยถ้ามีอะไรกระตุ้นหน่อยตื่นเนี่ยเขาเรียก insomnia นะฮะ insomnia เนี่ยมีผลต่อร่างกายเยอะนะครับก็ทั้งอารมณ์ทั้งจิตใจอะไรเยอะนะครับผมก็เลยลองสืบค้นต่อว่า insomnia นะครับจะแก้มันได้ยังไงก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ Men from Mars Women from Venus นะครับซึ่ง เขียนโดยนายแพทย์จอห์นเกรย์ PhD แต่จะเป็นเล่ม2นะอันนี้เกี่ยวกับ Diet Solution เกี่ยวกับเรื่องเมนูอาหารอะไรเงี้ยนะครับคือเล่มนี้จะเป็นเรื่องที่พูดถึง อธิบายความสัมพันธ์ของมนุษย์ผ่านมิติของฮอร์โมนนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็น insomnia เยอะนะครับ อาจารย์จอห์นเกรย์เนี่ยแกบอกว่าผู้หญิงเป็น insomnia เยอะนะฮะแล้ว ก็วิธีการ จะทำไงถึงจะแก้นะฮะแกก็อธิบายก่อนว่าการนอนหลับคืออะไรแกบอกว่าการนอนหลับเนี่ยมันสิ่งที่ทำให้มนุษย์นอนหลับเนี่ยนะครับคือฮอร์โมนตัวหนึ่งเราเรียกว่า เมลาโทนิน เมลาโทนินทำให้คนนอนหลับได้ง่ายนะครับ เมลาโทนินมาจากไหนครับก็มาจากเวลาฟ้ามืดปุ๊บมันก็จะออกมานะครับฮอร์โมนนี้มันจะออกมาแล้วก็ทำให้มนุษย์นอนหลับ คำถามคือฮอร์โมนนี้มาจากไหนก็จะมาจากฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาเรียกว่าซีโรโทนินนะฮะซีโรโทนินเป็นฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในเวลากลางวันนะครับ ถ้าหัวค่ำเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไอฮอร์โมนตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินทำให้มนุษย์นอนหลับนะฮะ ปรากฏว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยชัดเลยผมว่าไม่มีทั้งซีโรโทนินและเมลาโทนิน นะฮะจากนั้นเจาะอีกครับ ไอซีโรโทนินนี่มาจากไหนนะฮะปรากฏว่ามาจากคำหนึ่งประโยคเด็ดเลยมาจากอาหารเช้าเพื่อนผมนี่เขาบอกเขากิน กาแฟมาทั้งชีวิตเลยนะครับกาแฟเป็นอาหารเช้านะครับซึ่งมันไม่ใช่กาแฟขนมปังมันไม่ใช่อาหารหนักนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแลกก็คือลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็ ลองให้เพื่อนผมกินข้าวเช้านะฮะสามีก็ทอดไข่ดาวให้กินนะโปะข้าวเช้ากิน นะฮะสิ่งที่เห็นชัดเลยคือหลับไปเลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะครับ ตรงนั้นเป็น discovery ครั้งแรกการค้นพบนะฮะที่จุดประกายผมมากๆแล้วผมก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับผู้หญิง นะฮะก็ไปเจออีกนะฮะว่าเอ๊ะแล้วทำไมเพื่อนผมอารมณ์ดีขึ้น นะครับอารมณ์ดีขึ้นเนี่ย นะครับปรากฏว่ามันมีคำอธิบายจากฮอร์โมนนะครับว่า ฮอร์โมนที่ทำให้คนอารมณ์ดีขึ้นคือฮอร์โมนซีโรโทนินคือฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในเวลากลางวัน ฮอร์โมนซีโรโทนินเนี่ย นะครับมันมีผลทำให้มนุษย์เราเนี่ยนอกจากอารมณ์ดีแล้วยังเรียนรู้อีก ไอ้จุดประเด็นเรียนรู้เนี่ยนะครับผมยังไปต่ออีกนะฮะไปต่ออีกว่าให้เจอลูกอาจารย์นะฮะบอกว่าโอ้ เรียนยังไงได้ เจอลูกอาจารย์ด้วยกันบางทีเนี่ยฮะอาจารย์ภิญโญตอนนี้ลูกมีปัญหาเนี่ยลูกเรียนได้เกรด1เองนะครับเกรด1เกรด2เนี่ยผมเจออย่างนี้เยอะในมหาลัยฮะลูกเจ้าหน้าที่เนี่ย ถ้าผมสืบย้อนกลับไปนะฮะบอกว่าเอ๊ะ ผมลองถามทฤษฎีกินข้าวเช้าว่ากินข้าวเช้าไหมร้อยทั้งร้อยจะบอกว่าไม่กินข้าวเช้านะครับอันนี้ชัดมากๆนะครับ นะฮะลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยผมสอนวิชาที่เกี่ยวกับ นะครับเรียกว่าให้เกรดดีๆเลยนะครับพวกนี้จะตกมาเยอะเลย นักศึกษาที่ทายมากๆนะครับมีโอกาสทายสูงเนี่ยร้อยทั้งร้อยคุณไปเช็คเลยไม่กินข้าวเช้า นะครับอันนี้เป็นเรื่องอันนี้ข้าวเช้ามัน apply ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับเรื่องการเรียนรู้นะครับ ในบริษัทที่ว่าพนักงานบางทีไม่ค่อย กระตือรือร้นจะเรียนรู้อะไรนะครับแล้วมีปัญหาทางพฤติกรรมพูดทำสั่งอย่างทำอย่างนะครับคือมันดูแป๊กๆนะฮะความคิดความอ่านมันไม่ได้เนี่ย คุณลองเช็คนะฮะผมไปเจอที่ภาคใต้นะฮะ ลูกศิษย์ผมบ่นมาว่าเนี่ยพนักงานสอนอะไรไปก็ไม่จำ นะฮะ มีแต่รับปากแต่ว่า บางทีมันงงๆอ่ะคือมันเหมือน สติปัญญามันไม่ได้นะครับ มีปัญหามากๆผมก็จะถามว่าพี่พนักงานกินข้าวเช้าไหมนะครับ ถามไปทุกรายเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องข้าวเช้าเท่านั้นเลยนะครับทั้งเรื่องความคิดความอ่านความสัมพันธ์ไปหมดนะครับ บางคนทะเลาะกับสามีนะครับไปประจานสามีทาง Facebook นะครับ ไปหึงหวงเนี่ยออกทาง Facebook เนี่ย ผมเช็คมาแล้วนะฮะลองไปถามดูว่ากินข้าวเช้าไหมปรากฏว่าไม่กินข้าวเช้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ค้นพบนะฮะสำหรับ อย่างแรกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลยโดยเฉพาะผู้หญิงสำคัญมากนะฮะการกินข้าวเช้าเพราะฉะนั้นพนักงานของคุณคุณต้องดูหน่อยในวันสตรีสากลเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างแรกที่ต้องเช็คนะครับคือกินข้าวเช้าว่ะนะฮะถ้าไม่กินข้าวเช้านี่มันจะไปเรื่อยเลย นะครับ คราวนี้มันก็จะมีประเด็นสืบค้นต่อมานะครับคือประเด็นเรื่องของ ปัญหาครอบครัวนะครับ เคย ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะครับจะมีมาเยอะครับเคยได้ยินประเด็นนี้นะครับว่าผู้ชายขับรถหลงทางเนี่ยจะไม่ค่อยถามทาง นะครับอันนี้เป็นมาทั้งนั้นเลยครับ นะฮะใช่ไหมฮะ นะฮะส่วนใหญ่จะถามถ้าถามมานี่ไม่ค่อยถามทางอ่ะส่วนใหญ่จะถามตอนจนมุม นะครับ ทำไมไม่ถามทางนะครับแล้วบางทีทะเลาะกันนะผมเคยเจอคู่สามีภรรยาเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน นะครับกลับมาแล้วหย่ากันเนี่ยด้วยเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องก็คือ ผู้ชายขับรถหลงทางแล้วไม่ถามเนี่ยทะเลาะกันตลอดทาง นะฮะ ทีนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่า ไอ้เรื่องนี้ก็อธิบายด้วยนะฮะเป็นเรื่องของฮอร์โมนอีกนะฮะก็มีฮอร์โมน2ตัวที่ทำให้ผู้ชายเก่งกับผู้หญิงเก่ง คือเทสโทสเตอโรนเทสโทสเตอโรนเนี่ยผู้ชายจะเก่งขึ้นจากเงื่อนไข3ข้อเผชิญวิกฤตได้แก้ปัญหาได้เป็นฮีโร่ คราวนี้ถามว่าทำไมผู้ชายขับรถหลงทางแล้วไม่ถามนะฮะ ขับรถหลงทางเป็นวิกฤตไหมฮะใช่ ผู้ชายได้เผชิญวิกฤตได้แก้ปัญหาไหมได้นะครับแล้วก็ได้เห็นได้เป็นฮีโร่ไหม ได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายจะมี3ข้อนะครับที่ทำให้ผู้ชายฉลาดมีความสุขนะฮะ เพราะฉะนั้นในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยนะครับผู้หญิงไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนเนี่ยลองถ้าจะฝึกผู้ชายนะครับหรือแก้ปัญหาผู้ชายเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ควรทำก็คือขอคำปรึกษา สร้างวิกฤตนะฮะในแง่ของคำปรึกษาถึงแม้จะสอนนะฮะผมเคยเจอคุณแม่คนหนึ่งนะฮะบ่นลูกชายดื้อนะฮะ ไม่ทำการบ้านไม่อะไรเนี่ยตอนหลังพอฟังเรื่องนี้เลยเปลี่ยนมุมนิดนึงนะฮะลองให้ลูกชายสอนการบ้านให้นะฮะปรากฏว่าลูกชายได้เผชิญวิกฤตนะฮะเพิ่งได้แก้ปัญหานะฮะสอนการบ้านไม่เข้าใจนะสอนการบ้านให้แม่นะฮะลูกชายถึงขั้นลบหนังสือลบการบ้านเดิมทิ้งแล้วสอนให้แม่ใหม่เขียนใหม่เลย นะฮะอันนี้มันต้องจับประเด็นให้เป็นนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยมันจะมีแง่มุมหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงเก่งเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาเรียกว่า ออกซิโตซินเป็นฮอร์โมนที่ผู้หญิงจะเก่งขึ้นด้วยเงื่อนไข3ข้อคือดูแลเอาใจใส่ค่อยเป็นค่อยไป จะสังเกตว่าผู้ชายเนี่ยบางทีผู้หญิงมีปัญหาปุ๊บเนี่ยจะรีบให้คำแนะนำรีบแก้ปัญหาให้ดูกฎ3ข้อนะฮะดูแลเอาใจใส่ค่อยเป็นค่อยไปจริงๆสิ่งที่ผู้หญิงต้องการเนี่ยเป็นเพียงแค่ การปลอบโยนการฟังนะครับปล่อยให้เขาระบายเยอะๆดูแลเอาใจใส่เดี๋ยวสมองเขาจะคิดอะไรตกผลึกอะไรขึ้นมาเองนะครับอันนี้ทดลองนิดนึงบางทีในวันสตรีสากลเนี่ยบางทีผมอยากเล่าเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะบางทีมันเป็นคอนฟ lict ที่เรานึกไม่ถึง นะครับ ผู้หญิงก็จะบ่นผู้ชายผู้ชายบ่นผู้หญิงนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องปกตินะครับเราต้องรู้ธรรมชาตินะครับ สัก 8-9 ขวบนี่มันจะชัดมากขึ้นนะครับ นะฮะ ในแง่ของเรื่องใน Womenomics เนี่ยก้าวมาถึงเรื่องธุรกิจนะฮะเรื่องการตลาดตอนนี้เนี่ยเทรนด์ระดับโลก Mega Trend เนี่ย นะฮะเป็นมาสักพักหนึ่งนะฮะแต่ปีนี้ ยิ่งประเทศไทยเปิดประเทศ4แนวคิด 4.0 เรื่อง innovation แล้วเนี่ย นะฮะที่ว่าท่านนายกพูดว่าอะไรครับบอกว่า คนไทย 1.0 ก็คนที่ใช้มือถือติดต่อทั่วไปนะครับอันนี้ธรรมดา 1.0 โบราณละ2นี่คือทำอะไรฮะใช้มือถือมาทำงานนี่ถือว่ายกระดับ 2.0 3 คืออะไรฮะเป็นคนไทยที่ รู้จักเอา มือถือเนี่ยมาค้นคว้าหาความรู้พัฒนาตัวเองระดับโลกให้มันเก่งขึ้นนะครับ แต่คนไทย 4.0 คือเอามือถือมาทำมาหากินได้เลยนะครับมาสร้างแพลตฟอร์มแอปอะไรแล้วมันหากินได้นะครับอันนี้คือ 4.0 นะฮะใน Mega Trend 4.0 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงด้วยนะครับว่าผู้หญิงมีจำนวนมากขึ้นนะครับผู้หญิงครองอำนาจซื้อ นะครับสูงมากแล้วก็เริ่มมีตำแหน่งสำคัญสูงมากที่สำคัญอำนาจซื้อนี่อยู่ในมือผู้หญิง นะฮะอันนี้จริงๆเจอมาเป็น10 ปีแล้วเขาบอกร้านก่อสร้างในอเมริกาเนี่ยอย่างพวกร้านคล้ายๆวัสดุก่อสร้างคล้ายๆพวก global house พวก อะไรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นน่าจะเป็นคนแมนๆไปซื้อเขาบอกว่าผู้ชายไปซื้อก็จริงนะฮะแต่จริงๆผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจทั้งหมดนี่เป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงอย่างในหมู่บ้านแลนด์เฮาส์ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ นะฮะผมเคยไปอยู่ในวงผู้ชายแล้วถามว่าจุดเริ่มต้นในการได้บ้านหลังนี้มาคือใคร ผู้ชายทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็นคนออกค่าซื้อบ้านแต่คนที่ตัดสินใจจริงๆเนี่ยคือผู้หญิงเท่านั้นเลยครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยใหญ่ยิ่งใหญ่มากนะครับในแง่ของธุรกิจอันนี้ต้องจับเทรนด์ดีๆ นะอันนี้ผมเห็นในขอนแก่นในกรุงเทพเห็นมานานแล้วสักพักหนึ่ง นะฮะอย่างผู้หญิงอาจจะไปกับผู้ชายไปซื้อคอนโดก็จริงนะฮะผู้ชายจะดูคุยเยอะแต่คนที่ final นะฮะมักจะเป็นผู้หญิงนะฮะคุณลองดูประเด็นนี้เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้หญิงเนี่ยกำลังซื้อ ทุกอย่างอยู่ในโลกอยู่กับผู้หญิงนะครับ เป็นโลกของยุคผู้หญิงจริงๆผู้หญิงเนี่ยครับ ถ้าซื้อเนี่ยนะฮะ ถ้าชอบที่คุณชอบนะฮะจะบอกต่อประมาณ30ราย นะฮะ30รายเนี่ยผู้หญิงจะบอกต่อเขาบอกผู้หญิงใช้การสื่อสารผู้หญิงก็คุยเยอะนะครับเจอเรื่องไอดีเขาจะไปบอกกลุ่มเพื่อนเขาส่วนผู้ชายนี่บอกต่อให้คนครึ่งนะครับ อันนี้ประเด็นเรื่องนี้นะฮะเราน่าสนใจเพราะฉะนั้นกลุ่ม AI เราเนี่ยนะครับพอเจอประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับผมก็เจาะลึกไปอีกนะครับตอนหลังมันไปเจอศาสตร์หนึ่งเขาเรียก gender intelligence นะครับ มีหนังสือ gender intelligence why we buy why she buy ตอนหลังนะครับ พวกนี้จะนี่เห็นเขาจะเจาะให้เห็นความมหัศจรรย์ของผู้หญิงที่กำลังเปลี่ยนโลกนะฮะว่าผู้หญิงนี่ซื้อเยอะนะฮะแล้วใช้ นะฮะแล้วกระเป๋าเขาเนี่ยนะครับเขาอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจ การซื้ออันมหาศาลในโลกนี้ นะฮะจำนวนมากเลย ผู้ชายจะซื้อของ basic นะฮะผู้หญิงจะ คุณลองดูนะฮะในชีวิตคุณเนี่ยถ้ายิ่งคุณแต่งงานคุณจะรู้เลยผู้หญิงเนี่ยตัดสินใจเยอะนะครับตั้งแต่งานแต่งงานตั้งแต่แหวนมั่นตั้งแต่งานเลี้ยงนะครับตั้งแต่บ้านตั้งแต่รถผู้หญิงหมดนะครับตั้งแต่การศึกษาของลูกแม้กระทั่งโรงพยาบาลคุณไปดูได้เลยนะฮะโรงพยาบาลนี่ลองไปถามว่าผมไปเช็คกับหมอนะฮะใครเป็นคนพาใครจะเป็นคนกระตือรือร้นที่พาผู้ป่วยที่เป็นญาติที่บ้านมาผู้หญิงทั้งนั้น นะฮะผู้หญิงทั้งนั้นเลย นะครับ มันก็มาถึงจุดหนึ่งที่ว่าเราต้องมาคุยอีกนะครับในเรื่องของ gender intelligence หรือ womenomics นะฮะเขาบอกผู้หญิงเนี่ยนะครับทำไมถึงมีอิทธิพลต่อการซื้อมากเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีระบบประสาทที่ยาวกว่าผู้ชาย แนวคิดคือตอนนี้ถึงขั้นมีทฤษฎีว่าถ้าจะทำธุรกิจให้ work นะครับถ้าคุณจะออกแบบ business process อะไรเนี่ย นะฮะถ้าคุณต้อง ออกแบบผ่านระบบประสาทหรือมุมมองของผู้หญิง นะฮะ พวกเคยได้ยินข่าวว่า Holiday Inn ที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกเนี่ยเกิดจากการจับเทรนด์ตรงนี้นะครับ Holiday Inn เขาบอกว่าสมัยก่อนโรงแรมนี่จะประมาณโรงเตี๊ยมนะครับที่ผมอ่านประวัติศาสตร์ก็คือโรงแรมในอเมริกามันเกิดมาขึ้นเพื่อธุรกิจนะครับท่านั้นคนทำ business traveler นั้นเขาจะเป็น basic นะมีห้องนอนเข้าไปซุกหัวนอนแล้วก็ไป แต่เจ้าของ Holiday Inn เนี่ยสมัยก่อนไปจับจุดได้ว่าเอ๊ะในช่วงซัมเมอร์เนี่ย มันมักจะมีเซลล์พาครอบครัวมาด้วยแล้วก็พวกผู้หญิงกับเด็กเนี่ยก็ต้องอุดอู้อยู่ในห้องเขาเลยเกิดแนวคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำโรงแรมให้เป็น holiday เนี่ยก็คือมีสระน้ำมีอะไรบริการดีๆเนี่ยคราวนี้ประสบความสำเร็จไปเลย นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ Holiday Inn นะฮะที่ผมได้ยินมา ไม้กอล์ฟกาลเวก็ไปสังเกตเทรนด์นิดนึงนะฮะว่า ผู้ชายไปตีกอล์ฟนะครับตีกอล์ฟกันมาเนี่ยไม้กอล์ฟจะออกแบบสำหรับผู้ชายแต่เขาไปเห็นว่า สุภาพสตรีบางทีก็ตามสามีไปแล้วก็นั่งพัตต์กอล์ฟกัน นะฮะกาลเวเลยเกิดแนวคิดว่าทำไม้กอล์ฟสำหรับผู้หญิงขึ้นมาคราวนี้ ไปเลยครับทะลุฟ้าไปเลย นะครับอันนี้เป็นผู้หญิงคราวนี้กลุ่ม AI พอเรารู้เรื่องนี้มานะครับสัก10กว่าปีแล้วนะฮะเราก็ อาจจะ5-6 ปีนะ5-6 ปีถึง10 ปีนะครับเราเลยเอาเรื่องนี้มาสอนนะครับ แล้วก็ทำวิจัยเนี่ยแล้วอย่างเช่นกลุ่มที่ทำแรกๆนะฮะคือโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ในขอนแก่นชื่ออะไรนะ จำไม่ได้นะฮะเดี๋ยว ต้องบอกให้ทีหลัง นะฮะ Top Village นะฮะ Top Village นะฮะตอนนี้ลูกศิษย์ผมเนี่ย ไป ที่เป็นเจ้าของ โรงแรมเนี่ยนะครับมีครั้งหนึ่ง นะครับมีครั้งหนึ่งเขาไปเจอว่า คือผมจะบอกลูกศิษย์ให้สนใจลูกค้าผู้หญิงทุกคนนะครับเขาไปเจอว่าผู้หญิงคนหนึ่งกระเซาะกระเซิงนะฮะคือเป็นลูกค้าครั้งแรกนะครับผมจะให้เขาตั้งถามเลยถ้าลูกค้าครั้งแรกซื้อซ้ำเนี่ยชอบเขาตรงไหน นะครับปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเนี่ย เขาเลยถามว่าเอ้ยคุณเข้ามาพัก ที่ผมอยู่เนี่ยพักมาได้ยังไงนะครับทำไมถึงเข้ามาพักที่นี่ท็อปวิลเลจ เขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะฮะมั่วๆมา เอ้าแล้วยังไงมีอะไรบ้างที่เป็นแรงบันดาลใจไหมสรุปแล้วเขาเลยสารภาพมาบอกว่าเขาหนีมาจากโรงแรมหนึ่ง โรงแรมนั้นเขาเจอปัญหาว่าเขาเจอเหมือนคนแขกผู้ชายเนี่ย คนที่อาศัย ลูกค้าผู้ชายเดินตามเข้ามาถึงหน้าห้องเลย เขาบอกน่าจะเป็นเซลล์ขายอะไหล่รถยนต์นะครับ นะฮะ เขาเป็นเซลล์ผู้หญิงขายเป็น cosmetic ขายเป็นเภสัชกร นะฮะ เขาเลยรู้สึกน่ากลัวมากผู้ชายเดินตามมาถึงหน้าห้องไอ้ตรงเนี้ยเราเลยเกิดแนวคิดว่าเอ๊ะโรงแรมนี่ปัจจุบันนี่มันออกแบบสำหรับทุกเพศเท่ากัน แต่มันไม่มีโรงแรมที่มัน ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงเลยที่ผู้หญิงรู้สึก safe นะฮะโรงแรมดังๆในจำนวนมากก็มีปัญหาผู้ชายคุกคามผู้หญิงในรูปแบบต่างๆเราจะได้ บางทีแอบดูมันก็มีนะครับ มันไม่มีโรงแรมไหนที่มันใส่ใจผู้หญิงโดยตรงนะฮะ เราก็เลยเกิดแนวคิดว่าเรามาพัฒนาโรงแรมที่ใส่ใจผู้หญิงเถอะไม่ใช่เราไม่ขายผู้ชายนะครับ เราก็เริ่มเน้นเรื่องความปลอดภัยนะฮะท็อปวิลเลจก็เริ่ม มีกล้องวงจรปิดทุกชั้นนะครับแล้ว ก็เป็นไงครับแล้วก็แม่บ้านเนี่ยนะครับพนักงานเนี่ย เขาจะเน้นมากๆว่าให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักพนักงาน maid นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยแม้กระทั่ง maid เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าที่นี่ปลอดภัยยังไงนะครับ เขาตัดลานจอดมอเตอร์ไซค์ออกนะฮะเพราะแต่ก่อนมันมี วัยรุ่นไปพักนะฮะ แล้วก็ยกระดับราคาขึ้นไปด้วยนะครับเพราะนี้พอยกระดับราคาแล้วก็ไม่มีลานสำหรับที่จอดมอเตอร์ไซค์เลยนะครับมีแต่ลานรถแบบมันชัดเจนมากนะครับสิ่งที่เห็นชัดเจนจริงๆก็คือลูกค้าบอกต่อมากขึ้นนะครับ ลูกศิษย์เล่าให้ฟังว่ามีลูกค้าบอกต่อเยอะเลยนะครับ บอกต่อให้มาพักนะครับคือประสบความสำเร็จในการดึงลูกค้าบอกต่อมาก นะครับ ที่สุดโรงแรมเนี่ยนะครับมีลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง นะครับเขาบอกว่า occupation rate เนี่ยสูงขึ้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ มันมีการบอกต่อจริงๆแล้ว ก็ลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาดูแลขนาดที่ว่าถ้าเป็นเซลล์ผู้หญิงนะฮะ มีลูกเนี่ยมาช่วงซัมเมอร์ต้องพาลูกมาต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะแถมเตียงเสริมให้เลยนะครับมันยิ่งโตนะฮะแล้วก็เขาก็สร้างเครือข่ายไปมหาสารคาม โคราชนะครับอันนี้ลูกศิษย์กลุ่ม AI ปัจจุบันเขาขายที่นี่ทิ้งละแล้วก็เขามาทำคอนโดชื่อ S-Box Condo นะครับแต่ลูกศิษย์ผมตอนนั้นเขาเรียนรุ่นอย่างเองนะครับแล้วก็เติบโตในอาชีพด้วยการมองผู้หญิงเป็นหลักอย่างเงี้ย นะครับ ร้านอีกร้านหนึ่งที่อยากให้ดูที่ผมจะพูดบ่อยมาคอฟเนี่ยมาคอฟเป็นร้านกาแฟจริงๆแล้วออกแบบด้วยคอนเซ็ปต์ผู้หญิง อันนี้เกิดจากการไปถามผู้หญิงว่าชอบร้านกาแฟแบบไหนนะครับห้องน้ำก็จะสะอาดมากเพราะผู้หญิงชอบห้องน้ำสะอาดนะครับ การตกแต่งสวยงามนะครับเหมาะกับผู้หญิงนะครับ ตอนหลังผสมเรื่องแนวคิดสื่อคิดไปด้วยนะครับ แต่แนวคิดหลักๆคือผู้หญิงนะครับ ร้านนี้ก็โตไปเติบโตทางกิจการของเขาไปนะครับเพราะห้องน้ำจะสะอาดนะครับ ลองไปดูนะครับ ปรากฏการณ์ผู้หญิงนะครับ ก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เรามาเล่าให้คร่าวๆนะครับ สรุปแล้ว ในครอบครัวต้องดูแล ผู้หญิงเนี่ยต้องการดูแลเอาใจใส่ค่อยเป็นค่อยไปเขาถึงจะเปล่งประกายมีความสุขนะครับ ในทางธุรกิจผู้หญิงเป็นกำลังซื้อสำคัญมากนะครับ ผู้ชายต้องฟังผู้หญิงเยอะๆ แล้วก็ออกแบบ business เขาบอกว่าอยากธุรกิจสำเร็จนะฮะถ้าเราออกแบบ ในประเทศไทย 4.0 เนี่ยนะครับ จะพัฒนาประเทศไปเนี่ยผมว่าต้องเข้าใจผู้หญิงนะครับเพราะผู้หญิงหมุนโลกจริงๆนะผู้ชายจะ back up ผู้ชายจะเป็นอะไรฮะคนที่ลุยไปข้างหน้านะครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ ซื้อนะครับเขาจะมองเห็นความเป็นจริงในชีวิตนะฮะเขาจะพยายามมี work life balance ของเขานะบางทีผู้ชายคิดไม่ถึงผู้ชายบางทีใส่เสื้อทีมเสื้อถูกๆนะครับ นะผู้หญิงก็มีมิติอะไรของเขาเยอะนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็วันนี้สำหรับวัน International Women Day ก็คง นะครับ พอเท่านี้นะครับ มีใครอยากถามอะไรไหมครับ นะครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ นะครับ โชคดีและสวัสดีครับ